พูดถึงอุดร ก็ยังลุ้นอยู่เนี่ยว่าจะไปหาเสียงโค้งสุดท้ายกันยังไง ไปดูพรรคประชาชนสิ อุณธรรมรัตน์ เห็นโพสต์อยู่ไหมทวิตเตอร์เห็นแวบๆนะ จัดเต็ม โค้งสุดท้ายตั้งแต่พรุ่งนี้กลางวันเลย จัดเต็มเอียด หาไม่ทัน
กำหนดการของพรรคประชาชนนะคะ
เดี๋ยวพี่ดูนิดนึง ไอเราก็เป็นคนที่ วันๆหมกมุ่นอยู่กับข่าว เดี๋ยวดูนิดนึง ใช่ไหมคุณถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ๊ะแกก็อยู่ที่จีนนี่ กลับมาแล้วเหรอ นี่ไง เห็นไหม แล้วของพรรคเขาก็โพสต์นะว่ามีสถานที่แล้วก็มีแกนนำลงเนี่ยตั้งแต่10 โมงเลยที่บ้านหนองกุงบ้านตาเลียน บ่าย 3ที่บ้านสร้าง4 โมงถึง6 โมงบ้านสร้างแป้น
อืม
6 โมงถึง1 ทุ่มปราศัยย่อยหน้าตลาดคลองถม หรือของพรรคประชาชนมีที่ไหนดูซิ ทีมงานส่งมาแล้วน้อง
อ๋อ นี่ค่ะ
นี่เห็นไหม
ก็บอกว่าวันนี้
วันที่ 22คือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เวทีใหญ่ที่4 โมงครึ่งเลยถึง1 ทุ่มที่หลังที่ว่าการอำเภอกุมภาวาปี มีผู้สมัครแล้วมีเท้งมีพิธามีช่อมีชัยธวัฒน์มีมาเลยธนาธรปิยบุตร
อ่า
มาครบเลย
ค่ะ
นี่ ของพรุ่งนี้นะ ช่วยผู้สมัครคณิศรเนี่ย มีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิใช่ไหม
พิธาลิ้มเจริญรัตน์
พิธาลิ้มเจริญรัตน์ภาพสี่ภาพ
ชัยธวัฒน์ตุลาธนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลอภิชาติสิริสุนทร
พันนิกาวานิช
พันนิกาวานิชอรรถพลบัวพัฒน์
นี่
นี่ค่ะเป็นผู้ช่วยหาเสียง
ภาพที่เป็นภาพอ่ะ คำตอบสุดท้าย อบจ.รับใช้ประชาชนนี่ ทัพใหญ่ ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว ใหญ่ขนาดนี้ดูเถอะธนาธรปิยบุตรคุณพันนิกาชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองพิธาชัยธวัฒน์ อภิชาติ ชุดที่สาม เท้งณัฐพงษ์ นี่ คาดว่าบรรดาสสจะแห่แหนกันไปเชื่อพี่ ก็ได้ไปเห็นอีกเหมือนกัน อย่างที่อาจจะไม่เป็นข่าวอย่างคุณไอรักชนกศรีนอกกับคุณพึ่งอ่ะ คุณพึ่งซึ่งสสปากน้ำจำได้ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ที่พูดแบบแรปอ่ะ
ค่ะค่ะ
อภิปรายในสภา
อืม
เห็นไปออกรายการนะ ลักษณะ คุณพึ่งนี่เป็นครูดอนนะ คุณไอนี่บอกถึงขนาด ขอให้เราได้สักที่หนึ่งเถอะ เราจะทุ่มทุกสรรพกำลังลงไปทำให้เห็นว่าเรามันจะเกิดการเปลี่ยนไปยังไงขอให้ได้สักที่หนึ่งเถอะ ขอให้ได้สักที่หนึ่ง คือมุมหนึ่งก็แปลเห็นถึงความทุ่มเทแต่อีกมุมหนึ่งก็ทำให้เห็นว่า
ยังไม่เคยได้เลยสักที่หนึ่ง
โอ้มันยากขนาดนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ส่ง12พื้นที่ใช่ไหม ที่แถลงวันก่อนอ่ะ
ค่ะ
นี่ยกเป็นตัวอย่าง พูดถึงเรื่องนี้ เดิมพันสุดท้ายของคุณพิธาถึงขนาดเสนอตัวทอดร่างลงมาเป็นทูตท่องเที่ยวนะ
เพื่อที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวให้อุดรคือถ้าคุณคณิศรได้เป็นนายกอบจ.คุณพิธามาประกาศในกรรมกรข่าวเลยค่ะว่าคุณพิธาจะขอทำหน้าที่ทูตการท่องเที่ยวให้อุดรธานีคุณพิธาจะเดินทางไปไหนอย่างไรจะเอาเรื่องนี้ไปโปรโมทมาเที่ยวอุดรมาเที่ยวอุดรมีมรดกโลก2แห่ง
เมื่อวานนี้ เป็นที่เดียวในประเทศไทยภูพระบาทกับบ้านเชียง
บ้านเชียง ใช่ค่ะ
แล้วก็พูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ย 3,000 ล้านใช่ไหม
น้อยไปหน่อย
ตั้งเป้ากันจะสัก 15,000 ล้าน
ใช่แล้ว 3,000 ล้านนี่เป็นคนไทย 2,700 ล้านนะคะอยากจะเพิ่มชาวต่างชาติดังนั้นคุณพิธาไปไหนจะพูดเรื่องนี้
ว่าถ้า เรื่องของอุดรเนี่ยผมสนใจเรื่องการท่องเที่ยว ถ้าอันดับ ถ้าของคุณคณิศรได้เนี่ยผมขอมาเป็นทูตการท่องเที่ยวให้อุดร
นี่ อันนี้เป็นการทำหน้าที่ในทางผู้ช่วยหาเสียง
เพ ราะอุดรเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีมรดกโลก2แห่งในจังหวัดเดียวกันคือบ้านเชียงและภูพระบาท
คือ
ในประเทศไทยไม่มีจังหวัดไหนที่มี2อัน
เพิ่งได้ภูพระบาท
ใช่ใช่ใช่ได้ภูพระบาท การท่องเที่ยวของอุดร รายได้ 3,000 ล้านบาทมาจากท่องเที่ยวต่างประเทศแค่300 ล้านบาท ผมรู้สึกเสียดายว่า จังหวัดที่มีมรดกโลก2อันอยู่ในจังหวัดเดียวกันเนี่ยการท่องเที่ยวน้อยขนาดนี้เนี่ยผมขออาสาเป็นคน นำนักท่องเที่ยวมาอุดรเยอะๆแล้วให้คุณคณิศรเป็นคนจัดระบบขนส่งมวลชนคมนาคมให้เกิดการท่องเที่ยวได้4ฤดูได้ทั้งช่วงแรกก็คือไปบ้านเชียงไปภูพระบาทในช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวก็ไปเที่ยวน้ำตก คำชะโนดตอนหน้าหนาวอย่างช่วงนี้ก็ไปทะเลบัวแดงกันมีให้เที่ยวได้ตลอดทั้งปีอีกหน่อยเนี่ยอยากจะทำเป็นไตรเมืองระหว่างเมืองมรดกโลก3ที่
คือ
อุดร1หลวงพระบาง2ฮอยอานเวียดนาม3ถ้าผมเป็นทูตการท่องเที่ยวให้อุดรภายใน4ปี8ปีเนี่ยถ้าพี่น้องไว้วางใจเนี่ยผมอยากจะให้ขึ้น 15,000 หรือ5เท่าให้โตขึ้น5เท่า
อยากให้ใช่ไหมสัญญาไหม
ไม่ได้สัญญาว่าจะให้จะพยายาม
ไม่หมายถึงสัญญาว่าจะให้อันนี้หมายถึงสัญญาว่าทำได้ไหมอะไรเงี้ย
ก็จะพยายาม
5 เท่าเลยนะ
ก็ปีนังก็ทำได้ 15,000 ของเรา เป็นมาตั้งแต่ปี 2535 1992 มีทั้งบ้านเชียงมีทั้งภูพระบาท มีทั้งทะเลบัวแดงด้วยใช่ไหมครับมีประเพณีดีๆมีไทยผวนมีพื้นบ้านอะไรทั้งหลายไม่มีแต่ว่าการท่องเที่ยวมันน้อยมากเลย
นี่ เอาไม่มีท่อนนั้นเหรอ ที่พี่บอกนึกภาพเลยตอนที่กระแสพิธาหลังเลือกตั้งใหม่ๆ
อ๋อค่ะ
เหมือนว่าจะได้เป็น
เหมือนเป็น ambassador ด้านการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
เสนอมีคนบอกเนี่ยการท่องเที่ยวหรือแอตตาใช่ไหมสทท.บอกจะเชิญไปเป็น ambassador เรื่องการท่องเที่ยว
ใช่คุณพิธาไปตามจุดต่างๆก็มีภาพถ่ายแล้วก็จะใส่ภาพพื้นถิ่นใช่ไหมคะภาพท้องถิ่น
หรือไปยืน act ถ่ายรูปตามที่ต่างๆ
ค่ะ
คือ คุณพิธาในเวลาถ่ายรูปออกมาไม่รู้เป็นเพราะตัวแกหรือเป็นเพราะคนถ่ายนะ มันจะมีลักษณะถึงตอนนั้นเป็นกระแสเลยจำได้ไหม แต่บอกเลย ถ้าหนังสือเล่มต่อไปเนี่ยให้เครดิตผมด้วย เพราะคุณพิธาบอกว่าจะไปเขียนอาจจะยืมชื่อไปใช้
เหมือนจะได้เป็น
เหมือนว่าจะได้เป็น เหมือนว่าจะได้เป็นนายกหรือยังไงเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> โปรดติดตามดู ท่านผู้ชม ตรวจสอบให้แล้วพรรคเพื่อไทย ดร.หญิงลินทิพรรองโฆษกพรรคเพื่อไทยยืนยันว่า มีความมั่นใจ ท้องถิ่นเอาอยู่ไม่ต้องใช้ส่วนกลางแล้วในโค้งสุดท้าย
ก็คือหมายถึงว่าทีมจากส่วนกลางเนี่ยจะไม่ได้มีใครลงพื้นที่อุดรแล้วนะคะ
อ้าว
จะใช้ทีมจากภูมิภาคเป็นหลักค่ะ คือมั่นใจว่าท้องถิ่นเอาอยู่ไม่ต้องพึ่งแรงส่งจากส่วนกลาง
อย่างนั้นเลยเหรอ มีความมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว เมื่อวานนี้คุณพิธาอุตส่าห์ขอบคุณนะ
ที่คุณทักษิณลงพื้นที่ไป
เพราะ
เพราะว่าจะทำให้คนเนี่ยสนใจเรื่องการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรมากขึ้นซึ่งคุณพิธาก็อ้างอิงไปถึงสถิติใช่ไหมคะยิ่งคนมาใช้สิทธิ์มากเนี่ย แนวโน้มที่ทางพรรคประชาชนจะชนะมันก็จะยิ่งมากดูจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา
เตรียมไว้เลยเอ๊ะขอได้ไหม เอาไม่ฝ่ายหนึ่งก็ฝ่ายใดวันจันทร์เจอกัน เอ๊ะขอเขาได้ไหมรอยัลสไปร์ น่าอายเก่าไปไหม
เพลงเหรอคะ
น้องไม่เคยยิน
น่าอาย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 
ไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งอะ เรื่องมันช่างน่าอาย
อายอาย
อายอียะอะไรสิ
อายอายอายอียาอาย
นี่เพลงเหรอ
ร้องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ ท่านผู้ชมแขกรับเชิญโปรดฟังทางนี้ หลังๆชักจะเชิญยากไม่ให้ร้องเพลงแล้ว
อ๋อใช่ทุกท่านกลัวมาร้องเพลงใช่ไหมคะ
กลัวจริงๆเลย อาจจะให้ผมกับน้องไบร์ทเท่านั้นแหละ ดีไหม
<laughs>
และเราได้ขอเพลงทางแกรมมี่แล้ว
เรามีเพลงเปิดเยอะแยะเลยค่ะ
แต่ว่ารอยัลสไปร์นี่ไม่ใช่ เคยได้ยินไหม
ค่ะพี่ลองสิคะ
พี่จำไม่ได้ ไอ้ตะกี้แหละ วันจันทร์ น้องไปฝึกไว้เลย
เพลงน่าอายเนี่ยเหรอคะ
ใช่ เรื่องมันช่างนาอายนาอายอียะอียะอะไรนั่นน่ะเก่าไปไหม
เก่าไปนิดนึงนะคะ
ไอ้เนื้อมาสิ ฮะมาเลยไอ้หนูส่งมาแล้ว น้องลองดู เอาเร็ว
ไหนคะ
วันจันทร์
พี่ยุทธเลยค่ะ
ไปสิ
เรื่องมันช่างน่าอายน่าอายอียะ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 อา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 น่าอาย
ใครเป็นคนมาแอบหาเสียงฉันอยากจะรู้เธอเป็นใครใหญ่มาหาเสียงคงจะสวยน่าดูโอ้โหโอ้โหอะไรประมาณเนี้ย
อียะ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 
หลงรักเธอแทบตายโอ้โหโอ้เฮรักฉันเลยต้องอายโอ้อะไรอย่างเงี้ย ผมดัดแปลงนิดหน่อยวันจันทร์เจอกันไม่ข้างหนึ่งข้างใดแหละ อายไหม
คุณพิธาบอกว่าคุณพิธาแพ้ได้นี่แต่คุณทักษิณบอกว่า
ไม่เห็นต้องอายเลย
แต่ถ้าคุณทักษิณนะบอกว่าถ้าแพ้นี่อายต้องใส่หน้ากากต้องเอาปี๊บ
ปี๊บ ปี๊บ ยืม สมาชิกแฟนคลับสโมสรบางสโมสรเอาไว้
<laughs> นึกออกเลยค่ะ
เอา